เขาบอกว่าคนดื้อโบท็อกฉีดแล้วจะเห็นผล
อ่า เออ
ไม่เห็น จะต้องทำยังไงบ้างกับการที่ว่าดื้อโบท็อกตลอด สิบ ปีมานี้ ผิวก็ไป test ตัวใหม่มา Teoxane Redensity วันเลิศมาก คล้ายๆ ยี่ห้อหนึ่งอะที่มันเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs>
เจ็บมากๆฉีดทั้งหน้าไปตุ่ทั้งหน้ามันเจ็บมากแล้วก็อยู่ได้แป๊บเดียว
ที่ฉีดแล้วทั้งหน้าแล้วก็เจ็บมาก อยู่ได้แป๊บเดียว แต่เนี่ยเขาทำนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา
ใช่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วก็อยู่ได้นาน
ใช่ มันปลอดภัยกว่าเมโสเป็นขวดๆนะบอกตรง เพราะว่ามันจะอยู่ในแพ็กเกจที่มันแบบแกะให้ดู
เป็น syringe มาแล้วเขาแบบ sterile เป็น finish package มาจะอยู่ใน syringe เหมือนฟิลเลอร์เลย
ใช่และมันก็ขออนุญาตเป็นเครื่องมือแพทย์ฉีดได้ปลอดภัย
แพทย์ ไม่ต้องเอาออกมาผสมให้เสี่ยงในการติดเชื้อจ้ะ
ใช่ หลักๆก็เท่านี้ แล้วก็ทำแค่ไฮฟูสามเดือนครั้งสามเดือนครั้งประมาณนี้เท่านั้นเลย
อืม
สุดท้ายคนที่ดื้อโบที่แนะนำก็ยังจะเป็นกูริไฮฟูแล้วก็ตัวเมโส
อ๋อ
แล้วแต่สะดวกกลุ่มผิวงานผิวงานฉ่ำวาว แต่เดี๋ยวเราจะมี อี พี สอง เดี๋ยวจะไปตรวจเลือดที่ศิริราชว่าเรา
เออเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวทำมันนั้นออกมา
ใช่ เดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าสรุปเราจะหายดื้อโบกันหรือยัง
อืม
สิบปีนะที่เราไม่ได้ฉีด เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนที่ไปตรวจเลือดที่ศิริราชให้ดู
โอเคเดี๋ยวเราไปกัน
I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. Mm, she the